สวัสดีครับ มื้อนี้พาเลาะฮั้วเลาะสวนคือเก่าคือเดิมเนาะครับ มื้อนี้ว่าสิเบิ่งอันบักบวบเหลี่ยมเนาะครับ ไปผัดกับไข่แหม สิมีบ่เนาะ ไปครับ บ่ครับนี่ อันนี้พอผัดแล้วเด้อครับนี่ หน่วยใหญ่เติบอยู่เด้อครับนี่ พอดี เอาไว้หลายก็สิแก่เนาะพี่น้อง หน่วยนี้เป็นจั่งใด คือเป็นทรง เอาโลดนะครับ หน่วยนี้ก็ได้ มีหลายๆ หน่วยเติบอยู่ครับทางพุ้น มีอีกหน่วยหนึ่งครับพี่ อีกหนึ่งหน่วย หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง หนึ่งหน่วย ปึ๊บ โอ้ มดแดง มดแดงหลายคือหยังนี่ครับ อันนี้ก็พอดีครับ เอาไว้หลายแก่กินบ่แซ่บเนาะครับ ไปต่อเบิ่งครับ มีอีกบ่ ทางพี้ก็อีกสองหน่วยครับนี่ ก็ได้อยู่ดอกครับนี่ กินได้แล้วล่ะ นี่ครับ กำลังสิอ่อนๆ พอดี นี่ หน่วยนี้เอาไว้ก่อนเนาะ นี่ข้างเทิงอีก ข้างเทิงก็หน่วยน้อยๆ อยู่ครับ ว่าบ่งูเงี้ยว มันก็น้อยอยู่ อันนี้เป็นจั่งใดเนาะ คืองอลองของแข็งเนาะครับ ไปต่อเฮาบัดนี้ เปิดประตูเข้าไปก่อนเนาะครับ เอ้า นี่แหม นี่แหม พี่น้อง ตะกร้าลงก่อน เบิ่งหน่วยนี่ไหมครับ ใหญ่ๆ แท้พี่ เดี๋ยวเกือบบ่เห็น อยู่สูง เสี่ยงคนเนาะครับ ไป เอาต่อครับ มะระขี้นกหล่นหน่วยหนึ่ง ไป พี่น้อง นี่หน่วยหนึ่ง นี่หนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วย หน่วยใหญ่เลยครับ อันนี้หน่วยใหญ่เติบแล้วเนาะ ได้หลายหน่วยแล้วนะ สิพอแล้วเด้ ไปเบิ่งผักเฮาต่อบัดนี้ครับ มะระขี้นกหน่วยหนึ่ง มะระขี้นกหนึ่งหน่วย อ๋อ บักถั่ว มันปลูก มันเกิดแซมกันเนาะพี่น้อง มึง เทิงบักอันนี้ เทิงกำลังสิขึ้นค้าง กำลังสิออกดอกพอดีนี่ เห็นบ่ อันนี้สิเป็นบักแตง แตงค้างไหมครับ เบิ่ง นี่ว่างูเงี้ยวเนาะ กำลังสิออกดอกจ่อหน่วย เอ๊ะ หลายเลย นี่เด้ เกือบลืม เกือบเหลียวบ่เห็นพี่น้องนี่ มะระขี้นกหนึ่งหน่วย เพิ่มอีกหนึ่งหน่วยเนาะครับ พาเบิ่งทางพี้เนาะครับพี่น้องบัดนี้ อันนี้คือบักบวบเหลี่ยมครับนี่ กำลัง มันเป็นเหลี่ยมๆ เนาะ กำลังหน่วยน้อยๆ อยู่นี่ครับนี่ อันนี้สิไม้ขึ้นค้างนี่ ช่วงนี้หน้าฝนปลูกบ่ยากดอกครับ ขึ้นง่ายเอาโลดเนาะครับ อันนี้ทางนี้สิเป็นอันแตงค้าง แตงค้าง แล้วก็มะงูเงี้ยว มะระขี้นกอิหยังผสมปนเปกันไปหมดแล้วครับนี่ กำลังเป็นดอกเลยครับนี่ เห็นบ่ อันนี้คือแตงค้างเนาะครับ กำลังเป็นดอก อันนี้คืองูเงี้ยว งูเงี้ยวเขียวกะปอม เนาะครับ งูเงี้ยวเขี้ยวกะปอมทางพี้พี่น้อง พี้ กำลังขึ้น เนี่ย บักงูเงี้ยวกำลังสิออกดอก นี่พี่น้อง งูเงี้ยวกำลังออกดอกนี่ครับ ออกดอก นี่เบิ่งหน่วยเพิ่นคือจะงูบ่ครับนี่ คืองูเขียวน้อยบ่ นี่ครับ เนี่ยหน่วยกำลังออก ภาษากลางเอิ้นหยัง บ่จักนะครับ เอิ้นหยังก็ครับ บวบ บวบงู บวบงูแม่นบ่ครับนี่ เนาะ นี่บักบวบเหลี่ยมกำลัง นี่หน่วยน้อยๆ กำลังสิออกพี่น้องนี่ บ่นี่ กำลังสิ คราวเดียวก็ได้กินแล้วเด้อครับนี่ ทางนี้ก็สิเป็นข้าวโพดบักสาลีเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ฉีดยาเนาะ เบิ่ง บ่งแมงเพิ่นเพลี้ยอิหยังลงพุ้น บ่นี่ ลง ทางสิอยู่ได้กินบ่ เบิ่งเจาะแล้วเห็นบ่ครับ ศัตรูพืชเนาะ เฮาแบบปลอดสารมันก็เลยจั่งซี้แหละเนาะ อันนี้กำลังสิเป็นดอกเห็นบ่ครับนี่ กำลังสิออกดอก นี่ออกดอกแล้วพี่ มันสิได้กินบ่ แมงสิกินก่อนเบิดบ่เนาะครับ นี่ออกดอกแล้วพี่น้องพี่ หลายเลย ปลูก ลองปลูกนิดหน่อย สี่ห้าแถวเนาะครับ พอลองเบิ่งว่ามันสิได้กินบ่ซั่นเด้เนาะครับ ประมาณนี้แหละครับ ข้างๆ กันก็สิเป็นนั่น ผักแป้น กุ้ยช่ายบ่เนาะครับ สีเหลืองแหน่ หยังแหน่ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ตัดเนาะครับ กำลังสิขึ้นมาใหม่เลย ทางนั้นสิเป็นหอม หอมกำลังขึ้นอัวรัวเลยพี่น้อง เพิ่นหอมเนาะครับ พาไปเบิ่งทางนั้นสิเป็นอัน ทางนี้สิเป็นหอมกำลังแบ่งออกมาเนาะครับ เบิ่งเพิ่นกำลังสิขึ้นอัวรัวเลย บ่ได้หดน้ำพี่น้อง นี่ทางนี้ก็สิเป็นสะระแหน่ สะระแหน่ก็สิเพิ่งขึ้นให้ ก็ปลูกยากอยู่เด้ครับ สะระแหน่ก็ได้ อายุเพิ่นบ่ค่อยดนครับ คราวเดียวก็เหี่ยวแล้ว ทางนี้สิเป็นผักอีตู่ อีตู่ที่กาไว้พี่น้อง มันขึ้นให้หลายเติบอยู่พี่ ยังว่าสิบ่ขึ้นให้เด้ครับนี่ พุ้นเนาะ ทางนี้ก็สิบางๆ เดี๋ยวก็สิเอาออกมาแปะให้มันแบบเต็มหนานเนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ สำหรับผักอีตู่ อันนี้ทางนี้ก็สิเป็นผักอีตู่ไทยเนาะครับ บ้านผมเอิ้นผักอีตู่ไทยเด้ หรือว่าใบกะเพรานั่นแหละเนาะครับเนาะ นี่ เอาออกมาแปะ แบบกำลังสิขึ้นให้ กะเพรา อันนี้คือกะเพราเนาะครับ หอมห่วยๆ แตะบ่ได้เลย หอมห่วยเลยครับ อันนี้สิเป็นหอมแบ่ง กำลังสิเอาอันขึ้นให้ กำลังเอาหัว อันนี้ปลูกจากหัวครับนี่ เนาะครับ ปลูกจากหัวเลย บ่ได้อันซื้อต้นมา นะครับ อันนี้เป็นหอมแบ่งครับ สำหรับหอมแบ่งกำลังสิขึ้นให้ครับนี่ ทางพี้ก็สิเป็นอันบักเขือครับ บักเขือ นี่กำลังเป็นดอกเลยครับ นี่บักเขือ ต้นนี้น้อยเขาเยาะแค่แยะเป็นดอกเลยนะครับนี่ อันนี้ผมซื้อ ต้นหนึ่งก็ซื้อมาเบิ่งแมงเพิ่นกำลังอันนี้ แมงภู่บ่ครับนี่ เพิ่นมากินเกสร พุ้นน่ะ เพิ่นเจาะไปกินแล้วพุ้น เอ้ย พุ้นน่ะ เนาะครับ กำลังสิออกดอกจ่อหน่วยแล้วนี่ นี่ออกจ่อหน่วยแล้วครับ นี่เห็นบ่นี่ นี่หน่วยน้อยๆ เขาเยาะเขาเยาะเนาะ แมงเพิ่นก็มักพุ้นแล้วนะครับ เฮาบ่ได้ฉีดยาเนาะ พี้ทางพี้กำลังสิออกดอกหลายคือกันพี่น้องพี้ อันนี้ผมซื้ออันต้นมาจากอันที่เขาเจ้าจัดงานเหมือนเกษตรแฟร์ประมาณนี้แหละครับ เป็นอันออกบูธไหมครับ เนาะครับ นี่กำลังสิออกดอกหลายเติบเลยครับนี่ โอ้ย ส่ำนี้ก็ได้กินแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ สวนก็บ่ทันลงหยังหลายเนาะครับผม กะเบิ่งบักข้าวบักโพดสาลีก็สิมันไปครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> เนี่ยรอลุ้นกับบักสาลีนี่แหละครับ ว่าสิได้กินบ่เนาะครับ ส่วนทางผมก็ติดถ่ายมาแล้วนะครับ ก็สิเป็นอันพวกไม้ พวกไม้เคีย ไม้ขึ้นค้างเนาะ อันนี้ปลูกง่าย ปลูกฤดูกาลของหน้าฝนนี่ครับ สิปลูกง่ายเนาะ เพิ่นสิมักช่วงฝน เนี่ย ไม้ขึ้นเคียพี่น้องเนาะ นี่ประมาณนี้พี่น้อง พุ้นดอกออกหลายเลยเนาะ เอาจั่งใดก็คลิปนี้ก็ฝากรับชม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ